นะครับ กระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์ นะเราจะเรียกเป็น Software Development Process หรือเราจะเรียกเป็น Process Model ก็ได้นะครับ กระบวนการที่ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย ก็อยู่ในขั้นของเวลาเราเป็น manager เนี่ยครับ เราจะดูเฮ้ยเราจะใช้ solution ไหนในการจะทำให้งานมีคุณภาพส่งมอบงานได้ตรงเวลา อันนี้สำคัญ Software Development Process ใน Software Development Process เนี่ยครับเขาก็จะอ้างอิงทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกเป็น Process Model นะ Process Model คือแบบจำลองกระบวนการ แบบจำลองกระบวนการนะครับ คือในการพัฒนาซอฟต์แวร์ขององค์กรต่างๆนะครับ เขาจะนำ Process Methodology วิธีการของกระบวนการนะครับ มาใช้ในการบริหารจัดการหรือพัฒนาซอฟต์แวร์ นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของวิธีการเช่น Waterfall Model Prototyping Iterative Incremental Development Spiral Development Rapid Application Development Extreme Programming หรือประเภทอื่นๆของ Agile Development หรือ Agile Methodology ต่างๆ พวกนี้จะรวมเรียกว่าเป็น Software Development Process หรือจะเรียกเป็น Software Process หรือเป็น เรียกนะ Process Model ก็ได้ อันนี้คือแบบจำลองกระบวนการทั้งหมด Process Model นะครับ ที่ต้องมี ควรจะมีในขั้นของการ planning อะว่าเราใช้ solution อะไรในการจะเอามาพัฒนาโปรเจกต์ก่อน นะครับ จะได้มีทิศทางว่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบไหนนะครับ อันแรกคือ waterfall model นะ waterfall model หลักๆ เลยเนี่ยครับ phase ต่างๆ ก็จะมีพวก requirements analysis and definition คือกำหนดนิยาม แล้วก็วิเคราะห์ความต้องการได้ หลังจากวิเคราะห์ความต้องการต้องมาทำการออกแบบระบบและซอฟต์แวร์ได้ หลังจากออกแบบระบบและซอฟต์แวร์ได้ก็ต้องมา implementation ก็คือการพัฒนาเขียน coding coding ก็ต้องคู่กันคือ unit testing ในการ debugging นะครับ integration integrate รวมแล้วก็ system testing ได้ ขั้นของการ testing หลังจากนั้นก็เป็นขั้นของการปฏิบัติการและ operation ก็คือการส่งมอบงาน deployment ต่างๆ แล้วก็ maintenance บำรุงรักษาได้ อันนี้เป็น flow หลักๆของ data เอ่อ waterfall model นะครับ ปัญหาของ waterfall model คืออะไร อันดับแรกคือเนื่องจาก waterfall model ครับ แบบจำลองไม่น้ำตกนะไม่ไหลย้อนกลับ บนลงล่างเสมอ ลูกค้าจะไม่เห็นของเห็นก็ต่อเมื่อ Product เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในแนวคิด ดังนั้นมันมัน inflexible ก็คือไม่ยืดหยุ่น ไม่ยืดหยุ่นและยากที่จะลูกค้าไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง requirement ได้ ถ้าเปลี่ยนแปลง requirement แปลว่าต้องรื้อใหม่และเริ่มคิดใหม่หมด อันนี้หลักการของ waterfall เป็นข้อข้อด้อยนะครับ Business ที่จะทำโดยการนำ waterfall model ไปประยุกต์ใช้ได้ต้องเป็น business ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต้องเป็น business ที่แบบ stable แล้วอะ requirement ชัดเจนสุดๆ ถึงจะทำได้ ซึ่งน้อยที่จะปัจจุบันน้อยที่จะเป็นธุรกิจแบบนี้ได้เนื่องจากว่าลูกค้า หรือว่า user ในการใช้ product เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ หลักๆ ที่อาจารย์บอกไปแล้วคือจุดเด่นก็คือจุดเด่นคือง่ายในการทำอ่ะง่ายในการเข้าใจแล้วก็ทำนี่คือจุดเด่น เพราะว่าทำเป็นขั้นไปเรื่อยๆ จนจบไม่ยุ่งยาก step หนึ่งเสร็จไปสองสามสี่ห้าหกจนจบ จุดอ่อนก็คือ requirement ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือจุดอ่อน ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้า requirement เปลี่ยนงานจะช้าทันทีนะครับ เพราะว่าทำทีละขั้นไม่สามารถย้อนกลับไปทำขั้นก่อนหน้านี้ได้นะครับ ลักษณะประมาณนั้น ใช้ที่ไหนก็ใช้ที่อาจารย์บอกก็ต้องเป็นระบบที่ ระบบที่เรียกว่านะระระบบที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ระบบที่มีคงที่อยู่แล้วพวกนี้ครับ จะใช้ได้แล้วต้องเคลียร์ในเรื่องของ requirement ที่ชัดเจนมากๆนะครับ ที่จะเอาไปใช้ อีกโมเดลหนึ่งเขาจะเรียกเป็น V model นะ V model หน้าตาของ V model ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ ถ้า waterfall คือบนลงล่างยาว V model คือมี requirement นะครับ มี architectural design component design code general code generation คือการเขียนโค้ดนั่นเองอะสังเกตเห็นว่าในทุกขั้นตอนของ V model ครับ เมื่อตอนขึ้นก็คือการเน้นไป solution กับการ testing เป็นหลักของ V model test เยอะ test เป็นหลัก test recheck ตลอด เช่น เขียน coding โค้ดเสร็จ compile compile คือ debugging ก็จะเรียกเป็น unit testing คือ test ทดสอบทีละหน่วย ทดสอบหน่วยย่อย หลังจากนั้น integration testing คือทดสอบตาม component design system testing คือทดสอบตาม architectural design requirement คู่กัน acceptance testing คือ test ตาม requirement ที่ลูกค้าต้องการ ดังนั้นถ้าเราพัฒนาซอฟต์แวร์โดยการใช้ V model ก็จะใช้แบบนี้ มีการขึ้นโดยการใช้เป็น testing เข้ามาช่วย test ในทีละขั้นตอน ถ้า waterfall อ่ะ มัน test ทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็น V model ครับ test ทีละอย่างค่อยๆเช็คตามขั้นตอนที่เราออกแบบไว้จนถึงขั้นบนสุดนะครับของ V model ข้อดีก็จะคล้ายกับ waterfall แต่ว่าข้อดีกว่า waterfall คือมันสามารถที่จะ มีคุณภาพกว่าคือมีขั้นตอนการ testing เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ที่เหลือเหมือนคล้ายๆกัน อีกโมเดลหนึ่งเขาจะเรียกเป็น the incremental model incremental แปลว่าการเพิ่มเติม เพิ่มส่วนต่างๆ เพิ่ม ลักษณะของ incremental model ก็คือเป็นการเพิ่มทีละส่วนไปเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบ incremental ในขั้นแรกเขาเรียกเป็นขั้น communication สีขาว สีฟ้าอ่อนมาหน่อย planning modeling มี analysis แบบ design construction ก็คือ code และ test deployment ก็คือการส่งมอบและรับ feedback นะครับ ในขั้นของ incremental คือการเติมทีละทีละทีละส่วนไปเรื่อยๆทำเสร็จครบแล้วก็เติมไปเรื่อยๆ ในความหมายนะ แบ่งทีละโมดูลทำเสร็จแล้วก็เติมไปเรื่อยๆ จะไม่ต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวทีละก้อน เติมไปเรื่อยๆ incremental ส่งมอบหนึ่งอ่ะเติมส่วนที่สองทำส่งมอบสองส่งมอบสามไปเรื่อยๆ ส่งไปทีละทีละส่วนนะ incremental จุดเด่นลูกค้าก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงก็สามารถทำ requirement ได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ core functionality เนี่ยดีขึ้นก็คือเร็วขึ้นนะครับ ได้รับ feedback จากลูกค้าได้นะครับ แต่ทีมงานจะไม่ค่อยว่างเลย เพราะว่าต้องทำงานเยอะหน่อยนะครับ จุดอ่อนก็คือยากในการที่จะบริหารจัดการกระบวนการพวกนี้นะครับหลักๆ จะใช้ในกรณีอะไรกรณีที่ requirement ไม่แน่นอน requirement ไม่ไม่มีความเข้าใจมากเท่าไหร่ เนื่องจากอะไรครับ แบบจินตนาการว่าโจทย์ของลูกค้าเขายังไม่มั่นใจเลย เราเลยต้องใช้ incremental model เพราะอะไร เพราะว่าเราทำเป็นต้นแบบมา แล้วก็ไปถามลูกค้า เขาไม่มั่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แนวนั้นเรียกเป็นก็คือเพิ่มทีละส่วนนะครับ เหมาะกับ requirement ที่ไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เหมาะกับเหมาะกับ core functionality คือเหมาะกับหน้าที่หลัก ส่งหน้าที่หลักได้เร็วกว่า accessory ต่างๆ ของ incremental model โมเดลที่เป็น evolutionary process model ก็คือโมเดลที่มีการวิวัฒนาการมาแล้ว ดีหน่อยเขาจะเรียกเป็น iterative พัฒนาเวอร์ชันในพวกนี้ก็จะมีพวก prototyping spiral model แล้วก็ concurrent นะครับ evolutionary model อันแรกคือ prototyping prototyping ก็คือเป็นลักษณะก่อน prototype แปลว่าการการสร้างแบบให้ดูก่อน เช่นสร้างหน้า interface เราใช้ wireframe เข้ามาช่วยพวกนี้ครับ คือสร้างสร้าง product ที่ยังใช้งานไม่ได้ แต่ว่าเป็นหน้า interface มาให้ดูรูปลักษณ์ก่อน เคลียร์ concept ก่อน ข้อดีของ prototyping คือเคลียร์ concept ได้ Communication quick plan modeling quick design construction of prototype แล้วก็ deployment delivery and feedback กลับมานะครับของในโมเดลที่เป็น evolutionary model ในเชิงที่เป็น prototyping สร้าง prototype ขึ้นมานั่นเองแหละให้ลูกค้าดูก่อนว่าแบบนี้ใช่ไหมที่คิดไว้ แล้วก็เริ่มทำแบบเดิมไปเรื่อยๆวน prototype จนเป็นใส่โค้ดใส่อะไรไปเรื่อยจนสำเร็จนะครับ จุดข้อดีนะครับ จุดข้อจุดแข็งก็คือช่วยให้นักพัฒนานะครับ สามารถจะระบุแล้วก็มีความต้องการที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าสร้างเป็น interface มาให้เลยนะสร้าง prototype ขึ้นมาให้เลยนะนะก็คือน่าจะไม่ผิดนะครับคือเคลียร์ requirement ได้ดีมากขึ้นนะครับ จุดอ่อนก็คือลูกค้าจะต้องลงแรงเยอะหน่อย เพราะว่า developer ต้องส่ง prototype มาให้ลูกค้าดูเลยก็ take time แล้วนะครับต่างๆพวกนี้ เหมาะกับ requirement ที่ไม่ค่อยเข้าใจดีเท่าไหร่นะครับที่ requirement ที่ไม่เคลียร์ก็ควรจะใช้ prototyping เข้ามาช่วยนะครับ เปรียบเทียบของ incremental กับโมเดลกับกับ prototyping นะครับ ถ้าเน้นไปที่ incremental คือเน้นไปที่ requirement ที่เรารู้แล้ว ถ้าเราต้องการเป็น prototyping ก็ก็เน้นไปที่กระบวนการของโมเดล มากกว่าการส่งมอบงานที่สมบูรณ์นะส่งเป็น prototype ไปมากกว่านะครับ ลักษณะของโมเดล อีกอันหนึ่งของตระกูลที่เป็น evolutionary model คือ spiral spiral คือ spiral แปลว่าอะไร Spider-Man อะปล่อยแมงมุมปล่อยใยก็เรียกเป็น spiral spiral model คือจะวงเป็นขดลวดอย่างเงี้ยวงเป็นใยแมงมุมอะวง วิธีการทำของ spiral นะครับ เราสังเกตเห็นว่าจะทำจากในในเนี่ยเป็น concept development คือทำทำหมดทุกกระบวนการแต่เริ่มจาก concept development concept development มีการ planning รวบรวม planning วิเคราะห์ความเสี่ยง engineering กระบวนการผลิตต่างๆ สร้างปล่อย แล้วก็ประเมินเนี่ยมันจะวน loop ของไอ้นี้ให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นค่อยมาทำ loop ที่สองก็คือ system development และทำตั้งแต่รวบรวม planning อะไรวนกลับไปที่เดิม แล้วก็เริ่มขั้นที่สามแล้ววนไปเรื่อยๆทำเป็นก้นหอย อันนี้ลักษณะของ spiral นะครับ spiral ที่พัฒนามาแล้วของโมเดลนะครับ ต่างกันนะ อันนี้ทำจากอันนี้แล้วทำทุกกระบวนการแล้วก็มาเริ่มอันใหม่แล้วทำทุกกระบวนการไปเรื่อยๆ วนทีละขั้นให้เสร็จแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีก็ ข้อดีจุดที่ดีก็คือสามารถรองรับความเสี่ยงได้นะเพราะว่าทำไปทีละขั้นตอนลดความเสี่ยงได้ นะครับเพราะว่า predict ได้รู้ความเสี่ยง ข้อยากก็คือ ไม่รู้ว่าจะจบแล้วนะวันที่เสร็จสิ้นน่ะ predict ได้ยากระดับหนึ่ง นะครับ จุดอ่อนนะครับ ก็ใช้ที่ไหนก็คือใช้ในกรณีที่ระบบมีความเสี่ยงสูง ระบบไหนมีความเสี่ยงสูงก็นิยมใช้เป็น spiral เพราะว่ามันทำละเอียดหน่อย นะครับ concurrent นะครับ concurrent ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ concurrent ก็ลักษณะ modeling activity concurrent ต้องมี ก็จะวนเรียกนะ ก็จะวนลักษณะหน้าตาประมาณแบบนี้ ก็คือจะมีการรีวิวในสถานะปัจจุบันอยู่ concurrent นะครับ เรื่องนั้นจะมี ตัว trigger ก็คือมี มีตัวกระตุ้นให้ให้ดำเนินการ นะครับ มีเป็นสถานะแบบนั้น ของตัว concurrent นะครับ ข้อดีก็ ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยคือน้องสั้น นะครับ แล้วก็สามารถค้นพบ error ได้เร็วนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นแก้ไขได้ง่าย นะครับ ข้อเสียก็ข้อจุดด้อยก็คือ ไม่ค่อยเหมาะกับระบบที่กระบวนการที่มีความซับซ้อนเท่าไหร่ หรือกระบวนการที่ทำได้ยากไม่เหมาะสม นะครับ แล้วก็ต้อง training train train เรียกว่า training อ่ะต้อง training ภายในทีมอีกเพราะว่ามันต้องรู้วิธีการพวกนี้ครับ หรือการพิจารณา requirement ต่างๆนะครับ เหมาะสมกับ Product ที่เริ่มพัฒนาโดยเป็นลักษณะของ correction of team ก็คือเป็นทีมที่ เป็นเรียกนะทีมที่เป็น correction นะ correction ก็คือ เป็นทีมที่ เป็น correction นะครับ อืม correction รวมหลาย ๆ คน นะครับ อันนี้เป็น still other process model คือโมเดลอื่นคือจินตนาการว่า software process manage และ software development process นะครับมันมีเยอะมาก ๆ เป็น สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ solution เลยในการจะบริหารจัดการหรือการจะใช้งานเพื่อจะพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ซอฟต์แวร์อื่นก็โมเดลอื่นก็จะมีทั้ง component based development formal method เป็น เอ โอ เอส ดี Aspect Oriented Software Development หรือเป็น Unified Process ต่างๆ นะครับ หรือจะเป็นอันนี้ที่บอกเป็น Unified Process ก็คือย่อว่า ยู พี ลักษณะการทำถ้าเราเอา Process Model ของ ยู พี ไปใช้ก็คือมันจะเริ่มจากการ Inception phase Inception phase นะครับ แล้วก็เป็น Elaboration phase Construction phase Deployment phase Production phase ก็เริ่มจาก phase Inception phase ก็คือ phase ในเชิงของการสำรวจ รวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลได้ก็ต้องมีการ communication สื่อสารกับลูกค้าก่อนทำการ planning elaboration คือเริ่มทำการสังเคราะห์อะสังเคราะห์ก็คือ รวบสำรวจรวบรวมแล้วก็สังเคราะห์ได้ ก็เริ่มจากการ planning แล้วก็ modeling ทำการวิเคราะห์ วิเคราะห์ออกแบบ นะครับ แล้วก็ construction phase ก็คือขั้นการ programming และการสร้าง การสร้าง deployment phase ก็คือพอสร้างเสร็จในสร้าง construction สร้างเสร็จต้อง test ด้วยนะ deployment phase ก็คือ phase ในเรื่องของการ deploy deploy ก็คือการส่งให้ลูกค้านะครับ deploy คือ release ส่งให้ลูกค้าดูแล้วก็ลองใช้งานจริงว่าเป็นยังไง ขั้น production phase ก็คือขั้นของการที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ปล่อยจริง ๆ deployment บางครั้งเป็นขั้นระดับ beta เวอร์ชัน beta ให้ไปลอง test ก่อน ปล่อยขายจริงๆ ก็เป็น production phase ขั้นของการผลิตเสร็จแล้ว พวกนี้ครับ เติมเต็มความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว นะครับลักษณะการทำงานเป็นนี้ของ ยู พี phase นะครับ requirement analysis design implementation test support iteration นะครับ iteration คือทำทวนซ้ำไปเรื่อยๆ สังเกตว่ากว่าจะถึงขั้น production สุดท้ายนะครับ เราต้องส่งมอบงานกี่รอบ ก็ทำไปเรื่อยๆ ขั้นแรกๆ อาจจะไปหนักในขั้นบนๆ เพราะว่าต้องเก็บข้อมูลเยอะหน่อย หลังจากนั้นมาทำการวิเคราะห์สังเคราะห์ต่างๆ เริ่มทำการสร้าง ส่งผ่านข้อมูลแล้วก็ปล่อย Product พวกนี้ครับ อันนี้ของ ยู พี Phase นะครับ ยู พี Works Product ก็เป็นอันนี้ นี่นี่คือรายละเอียดของ Inception Phase นะครับ พวก Vision Document การกำหนด Use Case Model เริ่มต้นต่างๆ กำหนดความเสี่ยง กำหนด เค ส Plan ต่างๆ อันนี้ขั้นของการ สำรวจและ plan นะ มาเป็น Elaboration Phase นะครับ ก็เริ่มทำการเขียน Use Case Model Analysis and Design ต่างๆ Construction Phase ก็เป็นเฟสของการ coding แล้วก็ testing Transition Phase ก็เฟสของการส่งมอบงาน ส่งมอบ delivery ส่งมอบซอฟต์แวร์ มอบ test report ต่างๆ feedback ต่างๆ เป็น transition phase นะครับ ข้อดีก็เนื่องจากประโยชน์ก็คือทำซ้ำได้และเติมเต็มได้ Iterative and incremental models จะโฟกัสไปที่การตรวจสอบในขั้นของ executable architecture ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ รู้ความเสี่ยงแล้วก็ข้อดีก็คือมันเป็นลักษณะใกล้เคียงกับ ยู เอ็ม แอล diagram นะลักษณะเหมือน ยู เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็จุดอ่อนก็คือไม่เหมาะการก็ไม่เหมาะกับการนำไปใช้กับระบบที่มีความซับซ้อนหรือว่าความยากนะครับ หรือโปรเจกต์ที่แบบระดับเล็กอะ ใช้กับระบบที่มีความเสี่ยง นะครับ อันนี้เป็นภาพสรุป นะภาพสรุปของโมเดลต่างๆนะครับสังเกตเห็นว่า waterfall ครับ iterative คือ waterfall มันทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละขั้นจบ V model ก็ทำแค่ครั้งเดียว incremental คือทำในก้อนนั้นครั้งเดียว prototyping spiral concurrent แล้วก็ ยู พี เนี่ยครับ unified process เนี่ยทำหลาย ๆ ครั้ง นะครับ fast feedback waterfall กว่าจะลูกค้าจะเห็นงานเนี่ยนาน V กว่าจะเห็นเนี่ยนานต้องเสร็จแล้วค่อยเห็น แต่เป็น incremental prototyping spiral concurrent แล้วก็ ยู พี เนี่ยครับ เห็นเร็ว นะครับ speed to change นะครับ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนแปลงความต้องการ เปลี่ยนหน้า interface เปลี่ยนฟังก์ชันเนี่ยสองอันเนี้ย low เลย ไม่เหมาะ ไอ้นี้ระดับกลางที่ดีหน่อยก็เริ่มจากโซนนี้เป็นต้นไป นะครับ ง่ายในการบริหารเนี่ย waterfall กับ V อะง่าย เพราะว่าตายตัววิธีการทำตายตัวง่าย ไม่ต้องไปยุ่งกับใครเยอะง่าย อันนี้เริ่มยุ่งนิดนึง ก็เริ่ม medium อันนี้ยุ่งยุ่งเยอะหน่อย บริหารยาก ความง่ายในการบริหารยาก เพราะว่ามันยุ่งเยอะเท่านั้นเอง แต่ประสิทธิภาพดีกว่า predictability ความสามารถในการ predict predict คือพยากรณ์เนื่องจากไอ้สามอันเนี้ยครับ มันจะเหมาะกับงานที่ requirement ไม่ค่อยเปลี่ยน ความต้องการลูกค้าแน่นอนไม่เปลี่ยนนะ predict ได้ว่าซอฟต์แวร์ต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามาใช้โซนพวกนี้ครับ predict ยากเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ย อ่อนไหวอะคือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา งานก็จะเป็นอีกแบบ multi site development อันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าทำเดี่ยวๆ อันนี้ยากหน่อย นะครับ เพราะว่ามันต้อง iterative ตลอดเวลา Team utilization Team utilization อันนี้จะระดับ low medium ก็คืออรรถประโยชน์ในการนำทีมมาใช้อะครับ ดังนั้นอันเนี้ยแบบ ก็อาจจะแบบ low ระดับ low คือทีมแบบทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้ active มากเท่าไหร่ แต่มีกำหนดเวลาแบบเนี้ย medium High medium high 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 คือแปลว่ามันทำเรียกนะมันทำถี่อ่ะ ใช้แรงเยอะหน่อย เพราะว่ามันต้องตื่นตัวตลอดเวลาพวกนี้ครับก็คือจะใช้ประโยชน์ของทีมได้ดีกว่า นะครับอันนี้คือภาพสรุปของ Software Development Process นะครับ จะอยู่ในเรื่องของ Process Model นะครับ